Textron คือบริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่รวมหลากหลายธุรกิจไว้ในที่เดียว เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินธุรกิจ และเครื่องมืออุตสาหกรรมหนัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Wealth Story ช่องที่จะพาไปเจาะลึกโลกการลงทุนแบบที่คุณเข้าใจจริง เพราะทุกการลงทุนที่เข้าใจคือก้าวที่ใกล้เป้าหมายเร็วขึ้น Textron บริษัทที่อุตสาหกรรมหลายแขนงต้องจับตามอง Textron ผลิตเฮลิคอปเตอร์ระดับตำนาน Bell Helicopter และเครื่องบินธุรกิจ Cessna กับ Beechcraft แต่ไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะยังมีเครื่องมืออุตสาหกรรมหนัก และบริการทางการเงินที่เสริมรายได้ โมเดลรายได้ของ Textron แบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่ กลุ่มแรก Aviation ธุรกิจอากาศยาน รายได้สูงสุดของบริษัท กลุ่มที่ สอง Industrial เครื่องมืออุตสาหกรรม สร้างรายได้สม่ำเสมอ และกลุ่ม Finance บริการทางการเงิน เพิ่มความแข็งแรงให้พอร์ต ลูกค้าของ Textron มีตั้งแต่รัฐบาล กองทัพ ไปจนถึงบริษัทเอกชน และลูกค้ารายย่อยทั่วโลก จุดแข็งของ Textron คือความหลากหลายที่ลดความเสี่ยง แบรนด์ที่แข็งแกร่งในตลาดอากาศยาน และสัญญาระยะยาวกับภาครัฐที่สร้างความมั่นคง แต่ก็มีความท้าทาย พึ่งพิงงบประมาณภาครัฐ ต้นทุนสูง และการแข่งขันเข้มข้น โอกาสอยู่ที่ตลาดเครื่องบินธุรกิจที่เติบโต นวัตกรรมอย่างเฮลิคอปเตอร์ไฟฟ้า และบริการทางการเงินที่ขยายตัว ความเสี่ยงสำคัญคือ งบประมาณรัฐเปลี่ยนแปลงเร็ว เทคโนโลยีที่พลิกเกม และความผันผวนเศรษฐกิจโลก Textron คือบริษัทที่ประสานเทคโนโลยีขั้นสูง กับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับภาครัฐ และอุตสาหกรรม สร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์เพื่อความยั่งยืน ถ้าคุณมองหาหุ้นอุตสาหกรรมแข็งแกร่ง Textron คือหนึ่งในตัวเลือกที่ต้องจับตา ขอบคุณที่รับฟัง The Wealth Story กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อไม่พลาดสาระลงทุนในครั้งต่อไป และจงจำไว้ ทุกการลงทุนที่เข้าใจ คือก้าวที่ไกลเป้าหมายเร็วขึ้น